เทศบาลตำบลเขาพระงามจังหวัดลพบุรี จัดงานสืบสานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามครบรอบ 113 ปี ประจำปี 2568 ค่ะ ที่วัดสิริจันทรานิมิตรวรวิหาร ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี เทศบาลตำบลเขาพระงามจัดงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามประจำปี 2568 โดยมีสิบเอกสุรศักดิ์ปุ่นเอื้อง ปลัดเทศบาลตำบลเขาพระงาม เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี นางอารีเลิกสภาพผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรี ส่วนราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาพระงาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง ทั้งนี้ประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงาม จัดขึ้นในวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ซึ่งในปีนี้ครบรอบ 113 ปี เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ในตำบลเขาพระงาม ได้ร่วมกันสร้างมหาบุญใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยการสรงน้ำพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อพระงาม จำลองณวัดสิริจันทรานิมิตรวรวิหาร ประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามเกิดขึ้น จากการริเริ่มสร้างสรรค์ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในตำบล ให้กลายเป็นประเพณีคู่บ้านคู่เมืองสืบทอดไปชั่วลูกชั่วหลาน ภายในงานจะมีรถบุพชาติที่สวยงาม พุทธศาสนิกชนร่วมใจการดึงเชือกยาว 99 เมตร เพื่อชักบุษบกหลวงพ่อพระงามจำลอง แห่ไปตามเส้นทางในชุมชนกว่า 5 กิโลเมตร ซึ่งเป็นประเพณีที่เชื่อว่าการชักพระจะช่วยให้เกิดอานิสงส์ผลบุญทำให้ฝนตกตามฤดูกาล และการทำบุญจะช่วยส่งผลให้ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ประเพณีชักพระยังเป็นการแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ ระหว่างวิถีชีวิตของคนประกอบอาชีพเกษตรกรรม กับประเพณี และแสดงถึงความพร้อมใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน และเปิดโอกาสให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้มีโอกาสสรงน้ำหลวงพ่อพระงามเป็นสิริมงคล